สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
อาค่ะแนะนำตัวหน่อยจ้า
ครับสายลับเหมวิทย์ครับผมรับบทเป็นอลันครับ
อ่า
สวัสดีครับพลธนพลครับรับบทเป็นเจฟครับ
อ่าเป็นไงคะได้มา fitting แล้วในที่สุด
ก็
วันนี้ที่รอคอย
วันนี้ที่รอคอยสักที
<laughs> สักทีครับก็ตื่นเต้นครับ
สักทีครับ ตื่นเต้นครับ
สวยสวย
ถูกใจก็เอาไปเลย
เออถูกใจก็เอาไปเล
เออ เออเสื้อ
ย ถามคนก่อนเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ครับผม
ได้แบบว่ามาย้ายบ้านมาอยู่หลังใหม่
อ๋อก็โอ้ถือว่าดีใจมากๆครับบ้านนี้ถือว่าอบอุ่นมากๆครับทั้ง ผมเข้ามาคนสุดท้ายก็จริงแต่ว่าทุกคนครับทั้ง11คนคือแบบ เหมือนต้อนรับผมอย่างดีมากครับรวมทั้งพี่เอสแล้วก็พี่ชอนนะครับแบบให้ผมรู้สึกว่าเอ้ยเป็นอีกบ้านหลังหนึ่งที่มาอยู่เป็นครอบครัวจริงๆครับรู้สึกว่าดีใจมากๆที่ได้มาร่วมกับโปรเจกต์นี้ครับ
อืม อ่ะพี่สายล่ะคะกับการเล่นซีรีส์วายครั้งแรก
ครับผมก็ ตื่นเต้นครับตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกแบบว่า พอยิ่งเวิร์กช็อปยิ่งเรียนยิ่งดูอยู่ด้วยกันเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันยิ่งรู้สึกว่ามันสนุกดี
อืม
มันสนุกดีแล้วก็รู้สึกว่า ยิ่งตอนถ้าตอนถ่ายตอนทำงานมันก็คงจะสนุกกว่านี้แล้วก็คงจะตื่นเต้นกว่านี้เป็นอะไรที่ท้าทายด้วยครับ
อ่าอย่างคนเนี่ยเขาก็ถือว่ามีประสบการณ์มาก่อนเราเขาแนะนำอะไรเราไหม
อืม เออ
ในหารุ่นพี่ในวงการวาย
อ๋อรุ่นพี่
ก็มีนะ
พี่พลแนะนำอะไรน้องสายบ้าง
โอ้ยน้องสาย
น้องสาย
น้องสายต้องเอ้ย
ฝากน้องฝากตัวด้วยครับ
ต้องลุงสายนะครับอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่ได้เขาเป็นแบบรุ่นน้อง
เฮ้ย
อ๋
เรานับจำ
อ่
อ
แล้วรุ่นพี่
า
น้องลุงสายนะฮะน้องลุงสายก็อาจจะมีแนะนำแบบสมมติว่าเวลาไปออกงานด้วยกันอย่างนี้ก็จะมีแบบแนะนำว่าแบบเฮ้ยแบบบางทีแบบในการที่แบบออกงานมันก็จะมีแบบมีเขาเรียกว่าเฮ้ย
อ่า
ในของ boy love มันเป็นยังไงเป็นยังไงเพราะว่าอย่างพี่สายจะแบบเคยเล่นแบบไอ้แบบละครซีรีส์แบบปกติอะไรอย่างเงี้ย
อ่าบอยเลิฟอ่า อ่าทั่วไปใช่
ก็อาจจะแบบเขาบางทีออกเจอแล้วตกใจเฮ้ยทำไมแฟนคลับเยอะขนาดนี้ครับ
เออ
ใช่แบบตกใจเขาบอกว่าเจอครั้งแรกแบบตกใจมากๆครับ
ใช่ใช่
ก็แบบบอกไปว่าพี่ไม่ต้องตื่นเต้น
มันเป็นเรื่องปกติ
อุ้ย
<laughs>
แล้วเป็นไงพอเราแบบไปออกงานหรือไปออกอีเวนต์ทั้งที่แบบซีรีส์เราก็ยังไม่ได้เริ่มถ่ายทำเลยแต่ว่ามีแฟนคลับให้การตอบรับเรา
ก็ดีใจครับดีใจแล้วก็รู้สึกดีรู้สึก มีกำลังใจในการทำงาน
อืม
ใช่บางงานก็แบบง่วงๆเหนื่อยๆพอเจอแบบโอ้ยเขาก็รอเราจนจบงานอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยดีจังน่ารักจัง
ก็ขอบคุณเขาครับที่แบบมาช่วยแบบ
อืมขอบคุณ
support เรา
ใช
เพ่ราะแบบอันจริงเรายังไม่มีซีรีส์เลยด้วยซ้ำยังไม่ได้ดูเลยแต่แบบเฮ้ยเขาได้มาแบบ
ใช่
support เราให้กำลังใจเราแล้วเราบอกขอบคุณมากๆครับ
ใช่
ก็เห็นแบบเคยไปตามอีเวนต์ก็เคยเห็นแบบคนกรีดคู่คุณหนักมาก
โอ
อื้
ยขอบคุณครับ
ม เรียกว่าเป็นขายดีคู่อีกคู่หนึ่งขายดี
เอ้ย
เออ
นี
เอ้
เรา
่
ย
ขายเลยตรงนี้
ขาย
เราขายไปเลย
อ่ะถามหน่อยครั้งแรกที่พี่สายเห็นน้องรู้สึกยังไงบ้าง
เจอกันวันแรกเลยครับ
วันแรกเหรอครับวันแรก
แบบหมายถึงว่าครั้งแรกที่เรารู้ว่าต้องทำงานด้วยกันอย่างเงี้ยคุณรู้สึกยังไงบ้าง
วันแรก เราเจอกันวันแรกวันออดิชั่น
ออดิชั่นที่มาร้านกาแฟที่
เจอวันแรกใช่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 ก็ตอนนั้นก็ ยังไม่ได้คุยกันอะไรมากมายเนาะแต่พอรู้ว่าเขาผ่านเข้ารอบมาแล้วก็รู้ด้วยว่าต้องมารับบทคู่กันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ใช่
ก็รู้สึกว่า บทมันไม่ค่อยไกลตัวเท่าไหร่ มันเป็นไอเด็กกวนๆคนนึงอ่ะ <laughs> ใช่ รู้สึกว่าก็คุยกันถูกคอด้วยครับคุยกันรู้เรื่องอยู่
อืม อืม อืม
เราคุยภาษาเดียวกัน
เรียกว่าน้องน่ารักน่าเอ็นดู
น่ารักน่าเอ็นดู นั่นน่ะมันเป็นอย่างนี้แหละ
แล้วน้องล่ะเป็นยังไง
ครับผม
เห็นไหมค่ะ
เจอครั้งแรกพี่สายนะครับ
ดีๆนะดีๆนะ
ลุง อ๋อ โหพี่คนนี้แบบดูแบบ มีความเท่ มีความหล่อ ดูดี ติดอย่างเดียวครับนิสัยลุงไปหน่อย
เอ้า
อ๋อ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นไม่แต่ว่านี่คือเสน่ห์ของเขาครับความเป็นลุงเขาจริงๆแบบเขาแบบเหมือนเป็นพอเหมือนเป็นพี่คนโตอย่างเงี้ยครับดูมีความเป็นลุงเขาจะดูแล take care ทุกคนนะครับเวลาที่แบบกลับบ้านดึกๆเนี่ยเขาจะไม่กลับก่อนเลยครับเขาจะรอส่งน้อง ขึ้นรถยังกลับยังไงถึงแล้วบอกด้วยนะ เขาจะคอยดูแลทุกๆ
อืม
เขาบอกให้เราคนเดียวหรือเปล่า
คนครับ ก็หวังว่าเป็นเอ้ยมันก็หมายถึงว่า
เฮ้ย
เออ
บอกทุกคนเขาผมเห็นครับเพราะผมก็รอดูเหมือนกันอันจริงผมก็ชอบแบบรอส่งทุกคนเหมือนกัน
อืม
เออ
จริง
หรือว่าจริงๆเรารอสู่เขา
เฮ้ย
ๆเอ้ยรอส่งทุกคนครับ
เรามีพิรุธนะเนี่ย
มันเป็นแผนเนาะ
ใครมีพิรุธ ผมไม่ค่อยมีพิรุธ
<laughs> อ่ะงั้นเอาเข้าเรื่องเลยไหนบอกซิสามข้อที่คุณคิดว่า เขาจะทำให้คนอื่นตกหลุมรัก พี่สายบอกซิอะไรคือสามข้อของคุณที่จะทำให้คนตกหลุมรักน้อง
สามข้อ
อ่ะให้น้องบอกก่อนก็ได้ดูน้องน่าจะหลอก
อ่า
เอ้ย
ข้อก่อน
นี่คือโยนแบบโยนให้เลย
เออดู
สามข้อนะครับ จริงๆอันดับแรกผมว่าเป็นเรื่องนิสัยครับ อันดับแรกเลยที่แบบทุกคนน่าพอได้รู้จักพี่สายแล้วผมว่าทุกคนน่าจะตกหลุมรักได้ง่ายๆครับ ไม่ใช่แค่แบบคนร่วมงานเท่านั้นก็แฟนคลับครับแฟนคลับตกหลุมรักเขาแน่นอนครับบอกข้อหนึ่งละ
บอกข้อนะ
สลับกัน
ของพลอ่ะผมของพลผมสำหรับพลผมว่าความขี้เล่น ความขี้เล่นของพลครับ เรารู้สึกว่าเขาอยู่กับใครเขาเวลาเขาเป็นคนคุยง่ายเล่นแบบกวนๆอะไรเงี้ยใครเข้ามาเล่นเข้ามาคุยเขาก็ได้หมดได้ทุกสถานการณ์คนนี้
อืม
อืม
แล้วข้อที่สองพี่สาย
ข้อที่สองของพี่สายใช่ไหมครับ พอนิสัยโอ้นิสัยรวมมาแล้ว ที่จะทำให้คนตกหลุมรักใช่ไหมครับ
หล่อไหม
ผมว่าถ้าผมเป็นผู้ชายก็ตาม ผมมองเขาครั้งแรกผมว่าพี่คนนี้เขาหล่อมากๆครับ
อืม
จริงๆเขาหล่อจริงๆอันนี้แบบชมไงพาชมคือแบบความหล่อเขานี่คือ
พาชม โอเค
เต็ม10ให้
เต็ม10นี่ให้100ครับ
ว้าวให้เพิ่มเติมจากเดิม10เท่าเลยนะ
ต้อง ให้เกินครับ
อืม
ความหล่อของเขานี่
หล่อเกินร้อย
ไม่เชื่อนะครับเดี๋ยวผมให้พี่เขาเนี่ยเดินไปตรงนี้เดี๋ยวทุกคนจะกรี๊ดให้เขาครับ
เฮ้ยหล่อเหรอ
อ่ะกรี๊ดอ้า เหยียบ
เนี่ยความคิดเล่นของเขา
อ่ะแล้วข้อที่สองละของโฟน
ข้อที่สองของพลคือถ้าของผมมาหล่อแล้วของพลต้องน่ารักครับ
อืม
อันนี้ไม่ต้องขายของเยอะเพราะทุกคนคงเห็นความน่ารักของพลอยู่แล้วอืม
อ่ะ
ตอบดีดี
แล้วข้อที่สามของพี่สายล่ะ
ข้อสาม นิสัยความหล่อ
อ่า มันเยอะเกินไปหรือว่ามันคิดไม่ออกหรือมันยังไง
มันเหมือนจะมันเยอะไปอ่ะมันเยอะไปเลยบอกเอ้ยเอาไม่รู้จะเอาอันไหนมาชมดี
ลองสักข้อนึง
มาเราปกติคือไม่ค่อย ปกติว่า
<laughs> ปกติมันไม่ค่อยมา list
ไม่ได้มาลิกจมกันปกติอ่ะนี่ถ้าให้พูดว่าแบบ ความเป็นลุงนี่เป็นไงก็อ๋อนี่ครับความเป็นลุงเขานี่
อืม
ความเป็นลุงที่แบบจริงๆผมเห็นบทอลันครั้งแรกผมคิดว่าทุกคนเลยกันคิดว่ายังไงก็พี่สาย เท่านั้นที่แบบจะรับบทนี้เพราะความเป็นลุงเขาความ take care ของทุกคน
อืม
ความหล่อของเขาความอายุเยอะที่สุด ใน
เอ๊ะหลังๆมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
ช
อ๋อ
มนะครับ
เรียกว่าเขาเหมาะมากกับบทนี้
เหมาะครับ
แล้วเขาเหมาะกับเราไหม อ่ะข้อที่สามของพลดีกว่าค่ะ
ครับผมดีครับ
<laughs> ข้อที่สามของพลคืออะไรคะพี่สาย
ข้อที่สามของพลเหรอครับสำหรับผมคิดว่าคือ บางคนอาจจะเห็น พลใน moment ที่น่ารัก ความเป็นเด็กสดใสอะไรเงี้ยแต่ถ้าได้รู้จักจริงๆพลก็จะเป็นมีมุมความเป็นผู้ใหญ่คอยปรึกษาได้ให้คำปรึกษาได้ดีด้วยครับผมก็ใน part นี้ถ้ารู้จักพลจริงๆเนี่ยอาจจะตกหลุมรักเขาใน part ที่แบบ part ที่เป็นที่ปรึกษาเป็น support อะไรอย่างเงี้ยครับอืม
โอ้ เขาชมนะเนี่ยอ่ะสุดท้ายแล้วให้ทั้งคู่ฝากซีรีส์และฝากตัวละครค่ะ
ครับผมก็ ขอฝากอลันนะครับแล้วก็เจฟ
เจฟครับ
มา คู่ของเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ
ไว้ในอ้อมใจ <laughs> ของทุกๆคนนะครับ
ของทุกๆคนครับผม
ก็ผมสัญญาครับพวกเราจะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดครับ
ครับผม
ยังไงก็ฝากติดตาม Pit Babe The Series ด้วยนะครับทางช่องวัน 31 ครับหรือว่าชมเวอร์ชัน uncut ได้ที่ iQIYI ครับ
ใช่แล้วครับฝากด้วยนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
Welcome to Star Society.